หนูไปรักผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
คบกันประมาณ ยี่สิบห้านาทีอ่ะ
โอ้เรียกว่าคบเหรอลูก
แล้วหนูก็มีอะไรกับเขา
เฮ้ย
ตอนตอนตอนหนูมีอ่ะหนูมีสตินะหนูไม่ได้เมา
ฉันเป็นคนขี้เกียจ ทำงานบ้านกวาดบ้านถูบ้านก็ไม่เป็น ทำกับข้าวก็ไม่เป็น แบบนี้จะมีใครมารักมาชอบฉันไหม ฉันมีดีอยู่อย่างเดียวคือความสวย
ที่แรกว่าสิคุยเล่นๆ หลังๆมา คือสิได้ขนของไปน้ำเขาละล่ะ
เมื่อครั้งองค์พระราม เดินตามจากพระราม ตามนางสีดาในดงป่า
ความหักกับเปรียบเสมือนกับแก้วค่ะ แตกไปแล้วเชื่อมจากไหนจากไหนกับบ่ได้ แก้วรักสองเราใบเก่าแตกแล้วเพราะพี่มีแววหาแก้วใบใหม่ ก่อนนั้นสองเราถนอมดังดวงใจ พี่ทุบมันไป น้องแสนเสียดายน้องกอดมันไว้ สะเก็ดแก้วทิ่มแทง เก็บไว้ในใจจำได้เสมอ รักมากนะ แต่มีคนแย่ง น้อง
เอามา
องค์นี้มึงกำมาเน่นๆเด้อ
เออ
เป้าเสียหาว่าคุยพาองค์นี้น่ะ
ไม่หยัง
พระลูกใหญ่ที่ขี่ปิกอัพไปดู
เออ
มือปืนน้ำยิ่งเล่า อากาศรั่วสนารถเลย
โอ้
ปิกอัพเล่าเสียหลัก
เออ
แล่นพุ่งต่ำกับสิบล้อ สิบล้อตำรวจเล่าพุ่งแค่เสาไฟฟ้า
บ่เป็นหยังน่ะ
ตายถ้าเขายิง
มึงสิมาคุยหาแม่มหยังของเขา
โอ้นางเอกซื้อหยังนี่ลูกหลา
บอกเพื่อน
ไม่ชุมพีซื้อหยังก่อโอ้ย ไม่ชุมพีโอ้
โอ้ยโอ้ยสิบืดพี่บืดปานนี้ปฏิตายขึ้นสำดอกไม่จุแพ้ก็ว่าไม่จุแพ้ชัดๆได้เปียงเมื่อว่าฉัน ไม่ยุ่งเย่ ไม่ยุ่งเย่
เป็นนางเอกเห็นเจ้าภาพมาเขาก็ต้องเคลื่อมเคลื่อม
กะเทียมโคตรเว้ย
ไม่ชุมพี
คันพระถูกหมาไล่กัดสามารถแล่นหนีได้บ่ ยืนเนาะยืนให้มันกัดก่อนให้มันกัดให้มันหยุมคักๆคันหมามาหาหกโตวก็ยืนเนาะ ยืนให้หมา ยืนให้หมาหันกัดเนาะกัดให้มันกัดกัดจนแบบ สิไปบ่ได้จังค่อยลูกแล่นเนาะ เอ้า แล่นบ่ได้เว้ย